สวัสดีครับอยู่กับช่องเสียตันน้ำซิ่งนะครับ วันนี้เราพามาดูรถคีบ ใส่ตัวตักครับมาตักมัน นี่ครับคนก็เดิน โยนใส่โยนใส่เลยครับนี่ ครับโดย มักต่อซูโม่นะครับ อลังการมากครับงานนี้ ครับ เสียแม็กก็ งัดอยู่นี่ครับแล้วก็ใช้รถคีบ ใส่ตัก ไม่ต้องเบรกนะครับเอารถคีบยกเอา <laughs> มันนานนะครับนี่ หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับใส่หกล้อครับ ล้อเสียตันน้ำซิ่ง นี่ครับ อลังการมากเลยครับงานนี้ <laughs> อาศัยว่ารถเจ้าของเองครับ <laughs> ถ้าจ้างเขาวันนี้ไม่คุ้มหรอกครับ ไม่เสียงรถคีบเป็นอย่างนั้นวะ โอ้เต็มแล้ว <laughs> บอกเลยครับงานนี้อลังการมาก <laughs> เสียไม่งั้นไม่ทันครับ รถตัก ไวกว่า เร็วเอาเฮ้ยเต็มรถแล้วว่ะ <laughs> ต้นอะ